เมนูงบห้าสิบมีทอนจ้ะตามคำเรียกร้อง <laughs> อันนี้วุ้นเส้นต้นแก้วนะคะห่อละแปดบาทถ้าพี่ขายส่งก็สิบห่อเจ็ดสิบเพื่อให้ลูกค้าไปขายต่อได้สิบบาทแล้วก็มีหมูเด้งห่อละยี่สิบบาทนะคะเต้าหู้หลอดไข่หลอดละเจ็ดบาท
เมนูแกงจืดเหรอคะ
เมนูแกงจืดนะคะ
อ๋อ
นี่รวมๆกันแล้วสามห้า
แล้วมีอะไรเพิ่มไหมคะ
พี่ก็กะว่าจะใส่ต้นหอมหรือขึ้นช่ายสักสิบบาทเดี๋ยวเราไปดูต้นหอมกันอันนี้นะคะกำละเท่าไหร่คะอันนี้กำละสิบบาทก็เป็นสี่สิบห้าบาทมีทอนห้าบาทเดี๋ยวเราไปทำเมนูแกงจืดกันอันนี้น้องลองชั่งดูนะว่าได้เท่าไหร่สิบห้าบาท
นี่แสดงว่าไม่มีทอนแล้วใช่ไหมคะ
เอาอันนี้ออกเอาใส่หัวประกาศแทน <laughs> ก็ไม่เหลือทอนแล้วอันนี้ถ้าจริงๆจะทำเป็นสุกี้ยังได้เลยนะเป็นยุคต้องประหยัดกินประหยัดใช้แล้วกว่าเศรษฐกิจจะฟื้นเราต้องมีเงินเหลือนี่ค่ะประกาศขาวสิบห้าบาทผ่านมาแล้วได้เท่านี้นะคะอันนี้เป็นหมูเด้งนะคะที่ร้านก็หมูเด้งระดาเราไม่ต้องปรุงรสเขาจะปรุงรสมาแล้วน้ำถ้วยหนึ่งชามตาไก่ใบเพิ่มน้ำเพราะว่ามันเยอะอ่ะเราเปลี่ยนผักมาเป็นผักกาดขาวขอเพิ่มน้ำหน่อยนะคะปรุงผงปรุงรสนะคะอันนี้สูตรเจ๊ง่ายๆ
ไม่มีหม้อใช่ไหมคะวันนี้เนี่ย
<laughs> เราปาดใส่เข้าไปเลยนะคะเยอะนะความจริงแล้วยังกลัวน้ำจะสองถ้วยด้วยซ้ำ
ได้เยอะมากนะ
แล้วก็ผัก ไม่หมดแล้วผักเอาไว้มื้ออื่นได้ต่อไปก็เป็นเต้าหู้หลอดกับวุ้นเส้นเติมน้ำหน่อยดีกว่า
น้ำน้อยใช่ไหมคะ
ใช่งบห้าสิบบาทอะแตง
คุ้มมากเลยค่ะห้าสิบบาทได้เยอะมาก
อันนี้เพื่อนๆข้างแผงน้ำต่อนะคะเนี่ยใส่วุ้นเส้นนะคะอ่าก็เต้าหู้หลอดนะคะอันนี้
คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงละ
เมนูสุขภาพ
มีคนถามว่าเจ๊ดูปรุงแบบไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่แต่จริงๆอร่อยนะคะ
ทำกับข้าวตั้งแต่เด็กประมาณเจ็ดขวบอ่ะ
โหอันนี้แค่หนึ่งถ้วย
นี่นะคะถ้วยหนึ่งถ้วยที่สองค่ะถ้ายังไงก็เอาไปทำตามกันได้นะคะถ้าเมนูหน้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้สองชาม
สองถ้วยเต็มๆ
ค่ะ
โอ้โห